สวัสดีครับผมSevenDoYครับ วันนี้พามาดูลูกไก่ ตัวนี้ลูกของเจ้าทศกัณฐ์ครับ ลูกเจ้าทศกัณฐ์ครับ ตัวเมียลูกผสมเหลืองๆครับ แม่ลูกเจ้าทศกัณฐ์ครับ นี่ก็ตัวเมียอีกตัวหนึ่งเหลืองๆเลยนะครับ รุ่นนี้ไม่แบ่งนะครับรุ่นนี้นะครับนี่ครับสองตัวนี้แจ่มมากครับ เอาไว้เป็นแม่พันธุ์เดี๋ยวว่าจะผสมกับไก่ป่ายาวๆนะครับ นี่ครับลูกเจ้าทศกัณฐ์นะครับ ผมอยู่ใกล้นะครับผมอยู่ใกล้มากนะ ใครว่าไก่แหก็ ดูครับ นี่มือระยะนี้เลยนะครับ คือเอามาเลี้ยงตอนที่มันเป็นลูกเจี๊ยบนะครับแล้วก็ พอมันแข็งแรงค่อยมาปล่อยแบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ อัปเดตลูกเจ้าทศกัณฐ์เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ